สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ 101 Station ครับ การลบแอป หรือการถอนการติดตั้งแอปที่ไม่ถูกวิธี เป็นการทิ้งขยะไว้ในมือถือของเราโดยไม่จำเป็นครับทำให้เปลืองพื้นที่ในการจัดเก็บทำให้เครื่องอืด เครื่องช้า และเครื่องเต็มเร็วในที่สุดครับ คลิปนี้เราจะมาถอนการติดตั้งแอปแบบเคลียร์ๆแบบไม่ทิ้งข้อมูลไว้เป็นขยะของมือถือครับ โดยทั่วไปเมื่อเราต้องการลบแอป เราก็จิ้มค้างลงไปที่ตัวแอป แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนครับ ซึ่งการลบโดยวิธีนี้เป็นการทิ้งแคชทิ้งข้อมูลไว้เป็นขยะให้แก่เครื่องครับ วิธีลบแอปแบบเคลียร์ๆเริ่มจากไปที่แอปการตั้งค่าครับ เมื่อเจอแล้วคลิกลงไปหนึ่งครั้งครับ เมื่อเข้ามาแล้ว ให้เลื่อนหาแถบที่เขียนว่าแอป หรือเกี่ยวกับแอป หรือตัวจัดการแอป หรือแอปพลิเคชันครับ เมื่อเจอแล้วคลิกลงไปหนึ่งครั้งครับ เลื่อนหาแอปที่เราต้องการลบได้เลยครับ เมื่อเจอแล้วคลิกลงไปหนึ่งครั้งครับ เลื่อนหาแถบที่เขียนว่าที่เก็บครับ เมื่อเจอแล้วคลิกลงไปหนึ่งครั้งครับ ที่หน้านี้ในส่วนของข้อมูลและแคชจะมีตัวเลขบอกถึงพื้นที่การใช้สอยข้อมูล ถ้าเราไม่เข้ามาจัดการ จะกลายเป็นขยะที่ฝังอยู่ในเครื่องของเราครับ ที่ด้านล่างซ้ายมือ ให้คลิกลงไปหนึ่งครั้งที่จัดการข้อมูลครับ ระบบแจ้งเราว่าข้อมูลของแอปนี้ทั้งหมดจะถูกลบออก รวมถึงไฟล์ การตั้งค่า บัญชีผู้ใช้ ฐานข้อมูล คลิกลงไปหนึ่งครั้งที่ตกลงครับ ตอนนี้ตัวเลขการใช้พื้นที่ของข้อมูลและแคชกลายเป็นศูนย์ไปเรียบร้อยแล้วครับ กดย้อนกลับได้เลยครับ ที่แถบด้านล่างตรงกลาง คลิกลงไปหนึ่งครั้งที่ลบการติดตั้งครับ ระบบถามว่าต้องการถอนการติดตั้งแอปนี้ไหม คลิกลงไปที่ตกลงได้เลยครับ เรียบร้อยครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้ ฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ด้วยครับ บุญรักษาทุกท่าน สวัสดีครับ